เอาไปแล้วไอ้เหี้ย
นอนนอนเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยแล้วมันชุบ
มีมีตัวนึงมีตัวนึง เอาต้นไม้เหมือนเดิม
กูเราไปวิน
ต้นนี้เหรอ
ใช่ล่าสุดอยู่ตรงนี้เลยไปไหนแล้วอ่ะ
ขยี้ที่หัวไอ้สัส
กูบอกเลยนะเว้ยคนที่เล่นมุมแบบเนี้ยแล้วถ้าเป็นวันที่แบบฟิลแบบ
โอ้ไม่ได้แล้ว โดนฉีกมุมซ้ายขวาเรียบร้อย
โอ เออคนคนคนที่ได้มุมอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบมุมมุมมุมคนอื่นต้องวิ่งเข้ามาชาร์จอะแล้วใจใจมากูบอกเลยซัดตัวละชุดมีโอกาสแพ้ไง คนที่มีสี่
หมดพี่ถ้าวิ่งมาตรงๆทีละตัว
เออคือมุมแม่งโหดสัตว์ใช่
ขอทีละตัวที่ไม่ใช่ที่ไม่
แล้วถ้ายิงคนเหลือคนเดียวแม่งยิงได้อีก
ใช่ใช่
อืม
สองอย่างเงี้ยโห
ใช่ใช่ใช่คือมุมมันโหดสัตว์เลยคือแค่ขอขอให้แบบว่าวิ่งใส่อะเดินแรงใส่อะ
มันมันมันมี
สองตัว
มันเอารถใช่ไหมน่ะหรือว่ามันเอาลงอะไร
มีสองตัวเห็นปะมีซ้ายตัวนึงเห็นปะซ้ายบนอ่ะ
อ๋อลงซ้ายบน
เอาเออละเออกูเบี่ยงใส่แม่งเลย
แล้วก็มีตีขวาอีกตีนึง มีสองตีเลยที่ขวาไปไหนกัน
เฮ้ยตัวที่สามมาอีกตัวนึงข้างบนสูงสูง
เอ็ดโธ
มันกะลงแบบให้เรานับจำนวนไม่ถูก
ลงลงลงล่างหมดเลยวะ อุ้ยขาเมตี้หูกับยูซี่มันเบาเกิน
เบาพี่เบา
ไอ้เหี้ย โอ้กูยิงอย่างเอาแบบนี้ไอ้สัตว์โดนเยอะด้วย
เอ็ดโธ
แม่งไอ้เหี้ยปืนควายที่ผาย เดี๋ยว ก่อนไอ้เหี้ยยูซี่ ปืนโปกหมาเอาไปเก็บนะไอ้เหี้ย
ยังอยู่ปะหรือว่าไปแล้ว ฮะ ยังอยู่ปะ
ไม่รู้
หมายถึงมันเหรอ
ใช่
ร่างกูที่ยังไงสามสามสามล่มเลยติ๊กหนึ่ง
ก็คือฟาร์มใช่ปะ
ใช่ใช่ฟาร์มเลย สามล่มเลย
เฮ้ยข้างในเงียบ ไม่นอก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 ข้างใน
ไปศาลานี้ตัวหนึ่งศาลาไอ้มาผมอะ หน้าพี่เอ๋ยอะอยู่หน้ารั้วพี่เลย
ครับ
อยู่ขวาตัวหนึ่ง
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วมันเล็งพี่มันลุมเล็งพี่
แต่มันมันโผล่แต่ปืนว่ะผมยิงไม่ได้
ตัวใส่เลย
เน็ตน็อกละหนึ่ง
ไม่ได้
สวยเจอตรงสาระแหละ มีชิดหนูนะ
สาราไหนวะ
ในศาลามาผมเนี่ย
อ๋อให้ได้ให้ได้ให้ได้
ต้องหนูเลยต้องหนูเลยต้องหนูเลยศพหนูเลย
เขายิงไม่ได้โอ้โหมันวิ่งไปวิ่งมา
เนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยไป น็อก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 
ไป
ไหน
ดูตรงไหนวะ
ขวาผม อยู่ผมอยู่ผม มาแล้วมาแล้ว
สวย สุดยอด เก่งมากพี่กีน ถ้าหนูไม่น็อกเดี๋ยวมันจะง่ายไป
ใช่เหรอ
เว้ยเว้ยเว้ยพี่กิน
ไป
เว้ยเก็บ
ของ
เอส แอล อาร์
เก็บไปเถอะของพี่ครบแล้ว
เอาป่ะ
เอาไปเลย
นี่ นี่ ทำทรงของครบ
<laughs>
ถามเอาไหม
เอา ชาร์เปอร์ลงตัดแน่เลยตัดใครอะครับ
ตัดรถ
ไม่น่าตัดนะเอาจริง
ตัดใครอ่ะ
เออมันมันไม่มีใครให้ตัดอะ แล้วการที่เขาลงตัดไปอย่างนั้นมันยิ่งปิดโอกาสเขาเองอีกด้วยซ้ำนะ
โอ้โห
ใช่ใช่มันไม่คุ้มเขาหรอกเขาเอาเอาไปลุ้นเกมท้ายดีกว่าเผื่ออะคาดเอาใช้คำง่ายๆ
ลง
คาดหวังให้พลาด
เรื่องของการลงตัดถ้าไม่บวกลบไม่เกินหกแต้มอย่าคิดเลยว่าจะมี
มันมันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มไม่คุ้มต้องคนทำอ่ะเออคนทำมันแบบ
หาปืนสองแป๊บ นี่เจอแล้วคา
เอ็ดโด
เฮ้ย เอ็ม สองสี่ดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้เป็นมือสไนว่ะ
เหี้ยมือสไนด์อ่ะ
เอ็ดโด
เออเฮ้ย
ยิงดียิงดีอย่าโดนหนูนะ ตายเลยนะ
Let's go Let's go
พร้อมแล้วขาดแค่ชี้แขวนแต่ว่าลุยได้เลย
มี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 ให้
โอเคเฟียวเฟียวเฟียว Let's go let's go let's go let's go เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ยกูดอดน้องปืนเลยเหรอ
อึ๊บ
อ้าวไอ้เหี้ยกดเปลี่ยนปืนไม่ได้วะอ้าวได้ละ
เอาอันนี้เอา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 ร้อยไปยัง
โดนร้อยเนี่ย
ไปด้วย ไม่เอสอาร์กระบอกไม่เอาเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เนี่ยข้างบนเลยเอสอาร์พี่เอาปะ
เอสอาร์ป่ะพี่ เล่นบอก
มีเรนโบว์วะพี่มีเรนโบว์ยังเนี่ย
เอาเปล่า
เรนโบว์มีแล้วดิ
ไม่เอาเห
ใช่เหรอ
แต่ว่าเวลหนึ่งเวลหนึ่งเลยเออ
รอเอสอาร์
เอ้ยเอามาดิเอามาดิ อ้าวมันต้องปิดเลยนะ
ไอ้ skin weapon อันหน้าสุดท้ายอ่ะ
ตรงนี้ก็มีมีสองกระบอกเลยเอาไหมเอสอาร์ คอมเพนด้วย โอ้ยมีคอมเพนด้วยเอาเปล่า
no
คอมเพนคอมเพน
ไหนวะอยู่ไหนวะ skin
เห็นปะ
Gameplay พี่เราก็เลื่อนมาหัวข้อที่สองใหญ่เลย
gameplay อ่ะ
auto weapon skin วะ
ใช่
ยับ
ไหน ได้ยัง
อะไร
ให้พี่ใส่พี่ใส่เดี๋ยวเนี่ยใส่แล้ว ครับ
เอ้ยคุณสี่กูหายไปไหนอะกูหยิบคุณแปดใครเข้ามาเนี่ย
ไอ้เฮียนะแม็กดำกูหายไปไหนอะ
เอ้าแล้วทำไมปืนผมตกไปไหนหมดเลยวะ
แม็กดำกูหายน้องเออ
นี่แบบ
เอาแม็กดำมา
มั่ว
มั่วอย่ายิ้มทำไม แล้วแม็กดำพี่จะหายได้ไง
ยิ้มมุมปากเนี่ยไม่เนียนเลย
มั่ว
เอาแม็กดำพี่มา
เฮ้ยแม็กฟ้าผมหาย
หนูไม่ได้เอาไป
เอาหายยันแม็กฟ้าเลยเหรอ
แม็กฟ้าหาย
โอ้โหเหี้ย
นี่แม็กแม็กฟ้าแม็กฟ้าอยู่ที่กูเนี่ยนี่มีคนเอาแม็กดำกูไปเนี่ย
โหใครเอาไปอ่ะ
หนูไม่ได้เอา
ไอ้เหี้ย
อ้าวหนูไม่ได้เอาจริงๆ
ผมไม่ได้เอาไปอ่ะแล้วใครเอาไปอ่ะ
ยิงศพเช็คชื่อนะ
อ่ะ ด้วยเกียรติของข้ารู้เสือสำรอง
ลูกเสือสำรองอะไร
ไอ้จริงเร็วๆขึ้นรถ
อะไรวะกูโดนขโมยแม็กสี่สิบ
เออเดี๋ยวเอาที่ศพพี่เดี๋ยวเอาที่ศพ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโจรมันอยู่ในนี้ละสามคนอ่ะอะ
บ้าเลย
ฮะผมใส่แม็กฟ้าอยู่เนี่ย
ถ้าไม่มีใครรับก็ไม่ต้องรับยิง
ผมใส่แม็กฟ้าอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่เกี่ยวครับไม่ได้ทิ้งเออาร์ครับไม่เกี่ยวครับ
โอเคนั้นก็มีคนเดียวแล้ว
โอ้โห เออ
เอาปืนปืนปืนพี่เราใส่แม็กดำอยู่นี่
ไม่ต้องพูดเยอะ คือ
คือ
คือ เอส แอลอาร์
อย่า
เอส แอล อาร์ พี่นี่พี่พี่เห็นเลยอะกับตาเลย
ไม่ใช่มันเป็น เอฟ สี่
เอ้า แล้วกูถอดจากปืนกลพี่ออกมาอย่างนั้นเลย
ก็มันกองอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยซ้ายมือรถอีกคันนึงไม่เอาเหรอ
เอาเลย
ไอ้ปลากระป๋องอะนะคันเนี้ย
ยืมก่อนยืมก่อนหนูไม่มีสักอันยืมอันนึง เห็นว่ายืมก่อนยืมก่อน
ยืมยืมยืมลืมคืนเนี่ย
ยืมอันนึง
ยืมลืมคืน ครับ let's go
ไอ้โกปั๊มปั๊ม
let's go
จากไหนอะจากมาร์คสองปะ
เออ
ชิวๆหัวสะพาน
เออเออไปเลย
อันนี้เกมท้ายยังเกมท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว
เกมท้ายแล้วสองสามทุ่มเองไปอย่างไว
คือถ้าถามกูนะไอ้เฮียแม่ง กูบอกเลยนะเว้ยถ้าสมมติว่าไอ้เฮียสองแต้มนั้นมีผลอะ ไอ้เฮียโคตรซึมอะ
สองแต้มไหน
สองแต้ม
ต่อแต้มไอโอ
ไอโออะนะ
โอบีไอ
พี่แล้วได้แรง
สาม
โออะ
เพิ่มอีกอ่ะ
แต้มได้แรงพอยต์ด้วย
เออสามได้แล้วพอยต์ด้วยเออไอ้เฮียนะ
ได้แรงอีก
ไอ้เฮียโอ้โห
เพราะว่ามีผลนะเว้ย
จากสิบหกเหลือสิบเอ็ด
ไอ้เฮีย
เฮ้ยรถรถเห็นปะเห็นปะท้ายทางถนนเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถรถรถปลาปลาป๋องเหี้ยรถขนปลา
รถรถรถคนของ เออเออเออ
สองคันเลยสองคันเลย
รถคนของ
รถขนปลาสองคันเลยเหรอ
ไม่คันแรงคันหนึ่ง
แล้วไม่เอาเพื่อนไปด้วยวะ หนูได้ที่นี่อยากไปขนปลา
มันเอาของใส่มาเปล่า
เออมันอาจจะเอาไอ้นี่มาได้
หกสามอะไรพวกเนี้ยไอ้ดอปอะ
เออมันแบกไอ้ดอกไปข้างในนั้นเปล่า
ของเรา ตาม
เฮ้ยเปีย
ซ้ายมือไปกิน
มีอีกไหม
เขาเรียกว่า
น่าสงสารที่สุด
เขาเรียกว่าสะกิดยางก่อนเลยอันดับแรก
ว้าย พี่จะล่วงพี่จะล่วง
เลยพี่เพลินเลย
ระเบิดนะ
พี่ลงเลย
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
ซ้ายด้วยพี่กินซ้ายด้วยซ้าย
พี่ลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวพี่ขี่สายพี่ขี่สายมา
ด้วยซ้ายด้วย
พี่ลงเลย
หินน็อกหินน็อกหินน็อกอีกตัวนึงเหลือซ้ายตัวเดียว
ตัวซ้ายเจ็บ ตัวซ้ายเจ็บตัวซ้ายเจ็บเออเออ
สวยไปยิงมันก่อนก็ได้ยิงมันก่อนก็ได้
ตัวมากูเจ็บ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 
เนินปะ
ไม่เห็นวะ
หน้าสะพานมีหน้าสะพานหน้าสะพานหน้าสะพานเออนั่นน่ะเห็นป่ะพี่
เนินปะ แฟดให้
ตามตามนะ
แฟดสองลูกพี่
เออ เจ็บเนเจ็บเน
โดเนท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 
พี่ลงเลย ไม่ทันกดลงหรอก
อ่ามันได้มันให้พี่ลงเองไงเมื่อกี้
ดูหินสองตัวเลยว่ะมองไม่เห็นว่ะ
เออ
ตรงหินอะ
คือเราคือเราเก็บของดีกว่า
เออ เอ้ยศูนย์วิศูนย์วิ
ดีนะไอ้เหี้ยแม่งปาเนตลอยไปพอดีสัตว์แม่งน็อกไอ้เหี้ย
โอ้โห หนูน็อกอยู่คนเดียวหลายรอบแล้วเนี่ย
ขโมยของไงขโมยของ
รูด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  ของมันรวยมากอะพวกเนี้ย
รวยจริงไอ้พวกนี้ไอ้เหี้ยตรงนี้ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวเดียวรวยเลย
มันมีหมวกให้ไหมไม่มีหมวกเลยอะ
เนี่ยศพผมหมวกสองเต็มอ่ะ
ไปดูฮะ เออดีก็บอกสองเต็มเหมือนกันครับเนี่ย
ไม่ไม่หนูจะเอาศพนี้
อะไรก็ถามไม่ใช่ไง
<laughs> ทำไมอะ
โอ้ ก็ถามก็ตอบดิเฮ้ย เออ ระเบิดเลยไหม
เนี่ยศพนี้ศพนี้ เอาไหมอะ โอ๊ยแล้วหัวหมก
โอ้โหแล้วคนก็ไม่มีใช้
แล้วหัวหมกด้วย
เนี่ยผมมีหกลูกพี่อ่ะ
อะไรไม่อะไรมีมีมีอยู่มีอยู่
ศพนี้เป็นแสน
มันทิ้งไว้สอง
รถมา
เฮ้ย
เออมาว่ะ มันคงไม่เบรกให้เราหรอกถ้าเราลงเลย ตามตาม
จอดนะ
ตาม
จอด
จอดขึ้นเขา เฮ้ยน้ำผม
เออเขา
น้องสองมีน้องสอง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 มีน้องสอง
น้องน้องน้อง
ป่าบงน้องสองแล้ว
เหลือซ้ายตัวเดียวแล้วก็บนเขาไกลเหลือซ้ายตัวเดียวแล้วก็บนเขาไกลซ้ายเจ็บนะพี่กินซ้ายเจ็บนะ
เอาตัวนี้ให้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวพี่อ่ะ
นอนอยู่ตรงรถนอนอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์นอนอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์ สวย
ตายตายแล้วตายแล้ว
เชี่ย
แล้วก็หัว
สะพาน
แม่งยิง
สะพานหัวสะพานใช่ใช่ใช่มันยิงกันมันยิงกัน
ซ้ายมีเหรอ
สะพานไหนสะพานไหน
สะพาน
สะพาน
สะพานไหน
ข้างหน้าเราเลยเนี่ยข้าง
ซ้ายผมเหรอ
อ๋อโอเคกูนึกว่าสะพานกู
หน้า
อันนี้อันนี้ผมมาต้องการหมวกกันตอนนี้
ว่ามัน
เออ
ศพไกลมีใช่ปะ
เคลียร์มา
หืม
ศพตรงเนินอ่ะเออเดี๋ยวผมไปเอาศพนั้นดี
มีมีมี
เฮ้ยอุ้ยฝั่งนู้นเลย
กว่า
ห้องน้ำเห็นป่ะไอเหลืองไอเหลืองอะ
เฮีย
ไอริมอะไอริมอะ
มันเคลียร์ไม้แน่เลยใช่ปะ
ไม่ไม่อยู่ห้องน้ำเฮ้ย
ดีนะกดแซดทันไอ้สัตว์ไม่งั้นตายเฮีย
เออใช่ใช่ใช่
แปะป่ะ
แม่งขึ้นมาสุดตัวเลยสัตว์กลางสเปรย์เยี่ยนั่นมันเพลินเลยรถอะ
ไปเอาฝั่งหนูนะเปล่า
ดับเครื่องมา
ไปเอาฝั่งหนูนะเปล่า
อะไรนะ
เอาฝั่งหนูนะเปล่านู่นน่ะ
ไปเอาฝั่งหนูนะเปล่า
เนี่ยข้ามสะพานพี่ปะล่ะแล้วอ้อมไปเอาแล้วอ้อมกลับไปเอาปะ
ไปดักมันก็ได้นะ
หรือว่าหรือว่าไปทางนั้นได้เลยเหรอ
มันมีไอ้ไอ้เหลืองอยู่อะ
ก็ไปได้แต่เดี๋ยวก็จะโดนมันดักอะพี่
เนี่ยมาข้ามสะพานพี่ปะล่ะ
เราไปดักมันก็ได้
เออแล้วค่อยแล้วค่อยวนไปดักมันอะ
เฮ้ย airdrop airdrop
เอาเฮ้ยรถขับมากลางสะพานนี่
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมีเออ
แล้วเรา
จอดพี่กินจอดมาผม
แล้วทำไง
ไปไปไม่เจอใครแต่ว่าเรา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยแล้วกูคมเหี้ยอะไรมาวะ
ไอ้เหี้ย แล้วกูงงว่ากู
เออมันต้องอย่างงี้ดิวะ กูก็นึกว่ารถเพื่อนไอ้เหี้ย
กู เออ ไอ้เหี้ยขับผ่านหน้ากูไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย มีน็อกมันเห็นป่ะน็อกอยู่บนเมืองตรง mark เลยตรง mark เลยเห็นป่ะอยู่บนหลังคาบ้านอะ
คือกูงง
mark สี่
เห็นแล้วพี่โคตรไกลแปดโอ้ยสอง
ไม่มี กูกู
ไม่เหรอว่าพี่งงเลย
ตีเลยพี่มันยิงกันมันยิงกัน
เออโอ้โหไปไปไป
เออมาผมอะ
มามาไปไปดัก
ไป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 
ผมก็งงด้วยเลยไอ้เหี้ย
คือกูก็งงว่าใครมาขับ
ไม่ผมในจอผมมันคืออะไรวะเอ้า
เออ
เออน้องมาขับข้ามไปแล้วนี่หว่า
พี่บีพี่บี พี่ไปไปสะพานนู้นเลยพี่บีพี่บีสะพานขวาเลยมันน็อกกันอยู่มันน็อกกันอยู่สะพาน
ฮะ
กูจะเอาเวอร์เร็วอะ
ขวาเลย
ไม่ไม่ไม่พี่จะข้ามพี่จะข้ามพี่จะเล่น <laughs> พี่จะเล่นพี่จะเล่น
อ่า แต่มันอยู่ในเมืองขอบขอบนะ
ให้เราดักมันเดียว
ไอ้โกดังข้างนอกอ่ะ
ใช้มินิกันหมดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย อะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพี่ อย่า โอเค safe
อะไร
ขับขอบผาเกินไปหน่อยเกือบตกทะเลเหี้ย ทางลัดไงกะมาทางลัดไงไอสัตว์
อ๋อค่ะ
เกือบลงน้ำ
นี่น็อกสองแล้วนะ ปล่อยพี่ปล่อยพี่ตายนะ
อุ้ย อูยังอูเท่าไหร่เลยนะเออ
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
อูยองอูหนูจบละ
เออพี่เหลือตอนสุดท้ายที่โคตร
เฮ้ยน้องอยู่ใน
เฮ้ยป้าหลังหิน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 
ดีนะ
ไปแล้วพี่เอาเลย
อ้าวแล้วสปี
สวัสดีพี่หัดอยู่หัดอยู่ บ้านนี้เลยอยู่บ้านนี้เลย
ไอ้บีมีคนอยู่มากูขับไปแค่มาดิบีเต็งหนึ่งกับกูไป
เออ
เฮ้ยโหตัวนี้สองตียังไม่หมดเลยนะพี่
กับกูดิ เต็งหนึ่งบี หน้ากูเลยหน้ากูเลยสมองเห็นปะ
กำแพงซ้ายเนาะ
เออเหี้ย
ขยี้ที่หัวไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วกูว่าว่าไอ้เหี้ยขับมาเจอใครกันไม่รู้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเจ็บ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 ไม่ได้เลยไม่ได้เลยตรงรั้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปขวาพี่โอ้โหเข้าหัว
น้อง
ขวาตรงไหนวะ
ขวารั้วพี่ขวารั้วผมเลยขวารั้วผมเลยติ๊กติ๊กไม่ได้
โหซ้ำได้ด้วย
เอาทำไมแล้วไอ้เหี้ย
นอนนอนไม่เอา
ไอ้เหี้ยน้ำมันซุป
ไปมีมีตัวนึงมีตัวนึงเอาต้นไม้เหมือนเดิม
กูเราไปพี่
ต้นนี้เหรอ
ใช่ล่าสุดอยู่ตรงนี้เลยไปไหนแล้ว
เออ
เออ
สวยพี่
ไอ้เหี้ย
น้อ ง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แล้วมันยืนซ้ำเลย
น้อง
ผมโดนมันยิงหัว
นะเออเออไม่เทรดอ่ะ
มันมันเนี่ยเห็นเห็นกอยากอย่างงี้ปะ
เออไม่เห็นเหรอเนี่ยนะ
เออมันชุดสีเหลืองเหมือนกันอะ
เออ มันเป็นแบบมันกอยาก
<laughs>
พี่ขอโทษ
น้องเออไม่ตั้งใจไม่ช่วยเพื่อนอีกนะ
พี่ขอโท
เอาอีกแล้วนะ
ษ
น้องเอออยากให้น้องตายใช่ไหม
พี่ขอโทษ
เออ
ทีหลังไม่ต้องมาด้วยกันแล้วเราสองคนอะ
ไปเร็วไปเร็วจะไปไหมหรือจะไปเอง
<laughs> มีเสียงปืนอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณเขา
ก็นึงเปลี่ยนปืนก่อนมันชอบสับเป็นปืนสองเองไว้เฮียน่ารำคาญที่ไหน
โอ้หนูเก็บไว้เลยบัดเจ็ตที่มีเอาไว้
มีห้าละ เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวใช้เยอะ
แต่หนูน็อกสามน็อกสี่แล้วนะ
ก็หมู่บ้านนี้ก็มี
ก็อย่าน็อกนี่ก็ทำให้มันเลือดเหลือแค่หนึ่งพออ่ะ
โอ้โหวงเดิมเลย
ใช่หรอ
วงล่าง
เออวงเดิมไอ้
โอ้โห
ซ้ายล่าง
เหี้ยแต่รอบนี้แต่รอบนี้ดี
แต่รอบนี้ขึ้นบนหน่อย
รอบนี้คนคนอยู่บนเยอะ
ปลอดภัยเลย
รอบนี้แล้วคนอยู่ล่างสี่ตีรอบนี้คนอยู่ล่างตีเดียวมีมีแค่เปิมตีเดียวเลย อันนี้ก็คือผมบอกตรงเลยนะการันตีถ้าไม่ทำการบ้านอ่ะการันตีแล้วว่าเอ็มตีสะพานไหนหรือเล่นยังไง
เนี่ย
ค่าแค่เอ็มตีเลยแม่ข้ามฝั่งได้ก็จบแล้ว
นี่อะไรกันอะชนกันเหรอ
มีคนอยู่ในหมู่บ้านนี้นะหมู่บ้านซ้าย เฮ้ยมันตีกันอยู่หลังฝั่งนี้เลยไหมกูเจอแล้ว เห็นปะเห็นเห็นสโมกปะเออเออเออเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งวิ่งได้ไหม
เห็น smoke เห็น smoke เอ้ยวิ่งดู
เอ้า เฮ้ยกูปวดหัวว่ะ
<laughs> ไม่มาคำสั่งกันมาช้าเกิน
เอ้
กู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 อยากฆ่าตัวบ้านก่อน
ย ปวดหัวเว้ย
เนี่ยแล้วผมรอให้เลยอ่ะ
ในบ้าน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  เอาเมื่อกี้ดีกว่า
เอ้า
ในบ้านแหละในบ้านแหละ ไหน
เอ้ยสวนเลยเหรอ
อะไร บนหัวเปล่าบนหัว ไม่ไหวคะ อ่าตายแล้วมาจับกล้องเหรอ ไปกดดัน
ไม่กดไม่กด
ก้อนหินหันมาทางผมหน่อย
จะตายแล้วพี่ก้อนหิน
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคโอเค
หมดยังหมดแล้วยัง
หมดแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยใครยิงอะไรมาวะ มีคนยิงมา
พี่กีนะเด็
คิดเอาแล้วกันบีเอา ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
<laughs> คิดเอาแล้วกันบี
อะไรวะมีแต่คนโทษหนูทำอะไรผิดวะ
โอ้ยของแบบนี้ก็ดูกันที่การกระทำลูก
การกระทำมันทำไมครับ
การกระทำมันทำยังไงล่ะเมื่อกี้ แหมโยนโบ้ยความผิดให้คนอื่นอีก เดี๋ยวบัสเดี๋ยวบัส
ไอ้แค่นี้ไอ้แค่นี้โอ้โหจนเกินไม่มีเม็ดยาสักอันเลยอะน่าสงสารเขานะ
ไอ้เฮียนี่นี่คือใคร
เนี่ยมันศพที่พี่ยิงเนี่ย
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้
อะไร
<laughs> ไม่มีอะไร
อุ้ย อี เอ เสียไปหนึ่ง
เอาเร็ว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 น้องอีกหนึ่ง
ไอ
น้องอีกหนึ่งด้วย
อี เอ ไม่อี เอไม่
เอมันไม่
ไม่มีผลแล้ว
เออมันไม่มี
ไม่มี
พี่ไม่
ผลแล้วล่ะ
ผลนะ
เกี่ยวแล้ว
เออมัน
เออ
แชมป์อยู่แล้วอ่ะก็เอาง่ายๆรอกระดิกตีนแต่งตัวรอไว้ผมว่าแม่งตายหมดแล้วไอ้เอแล้วก็แต่ง
ก็กระ กระ
เฮดโดเฮดโด
ตัวรอแล้ว แต่งตัวรอตอนสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ใครตายคนแรกเมื่อกี้นะเดินไปแต่งหน้าแล้วตอนนี้
เฮดโด
เอเชีย
เฮดโด
เดินไปแต่งหน้าที่ที่เดินไปแต่งหน้าแล้วตอนนี้
ตายอีกวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยขวาบนขวาบนพี่เอ็กซ์คูลูเซีย
เฮ้ยขวาบนขวาบน
โอ้ยโหเขินเลยพอพูดคือเต็ม
<laughs> อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
เบาค่ะเบา
เอาเฮ้ย เอา
อะไร
มันหมดเหรอ
รถหาย
หมู่บ้านน้องเอออย่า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 เพิ่งเดินไปลงๆนะหาตัวให้เจอก่อน หลังคาเหรอวะ
กูจอดตรง airdrop ไม่ใช่เหรอรถอะ
ไม่เห็นอะไม่เห็นหนูมองใครไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นคนเหมือนกัน
เฮ้ย
ชอปเปอร์โดนัทอีกที
โอ้ยไอ้เหี้ย
บ้านหลังคาด้วยเออบ้านหลังคาเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยหนูเห็นแล้ว
กูจอด airdrop ไม่ใช่เหรอรถอะ
โกดังโกดังตัวหนึ่งดำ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 
ถ้าถ้าถ้ามั่นใจว่าน้องค่อยเปิดนะน้อง
โอ้ยเหี้ยมันเห็นหนู
กูไปไหนอะ
บริษัทนะกูถอยก่อนนะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน
พี่หนูขอสะโพกหน่อยไม่ได้หรอ
เออไม่ได้กูไปก่อน
ปล่อยตายพี่ต่อยปล่อยตาย
เอ้ย
ไปก็วิ่งกลับรอบเปล่าน้องเออวิ่งกลับรอบเปล่า
เอออย่าทำตัวอย่างนี้
กลับรอบเปล่า
ปล่อยปล่อยตาย
โอ้มน้องเขาเสียงมันผม
ไปตา อ่าเสียงเสียม
ต่อยางมาแล้วยางนึง
นี่น้องผู้หญิงครับคนนี้น้องผู้หญิงครับ
อ๋อมันมันมันมีขวาบนด้วยไปน้องเออ
ใช่ใช่ใช่แต่ซ้ายล่างมันเห็นผมด้วย
เออขับมาขับมา
เฮ้ยรถผมหายไอ้ดอบแดกรถผมไปแล้ว
น้องเออเอารถมาเซเว่นเออเนี่ยรถตัวเนี้ยเอามาเซเว่นวงเนี่ย
ครับครับ ครับผม
อุ้ย เอ ดับเบิลยู โดนตัดไปหนึ่งด้วย
โอโนเนียโซเซียเลยอ่ะหายโคตรไวอ่ะคนอ่ะ อัปเปอร์ก็โดน
เจ็บตัวนึง
เอ็ม ซี ลงโอ้โห เอ็ม ซี มุฟเฉียบด้วยมุฟเรือโอ้โห เอ็ม ซี ได้ลุ้นว่ะพี่เอ็ม
อุ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อกหนึ่งหนูหนูหนูซัดแม่งเลย
ซีได้ลุ้นน่ะ
ไปน้องเออบ้านบ้านหลังคามีนะน้องเออ
อย่าได้รู้เลยพี่ลงไปเยอะนะ
ซัดแม่งเลยมันน็อกอ่ะไม่เอาอ่ะ
อุ้ย
เอาดีๆโผล่มาน้องเออ
มันซ้ำเลยอ่ะ
เว้ยพี่จะยิงหนูดิ
ขอตาขอตาขอตาเออเออพี่พี่ยิงอะไรวะ มันนะยิงโอ้โห
หนูเอารถก่อนหนูเอารถก่อนเราต้องใช้รถ
บอกพี่อย่ายิงอื้อหือจะยิงทำไมวะ
เรารอมันออกเรารอมันออก รอมันออกโอเคปะ
มันต้องรอเราออกไม่ใช่เหรอ
มันมีรถในโกดัง
มันรอเราออกดิ
มีรถในโกดัง
ไม่ดับต่อย
เออ
เอ้ยเก็บไปหมดแล้วนี่หว่าไอ้ดอกตรงนี้
ซัดแม่งเลยไม่ไหวละ
ไม่ไม่อาก็กอซ่านะ
เฮ้ยจะ รอเฉยๆก็ได้จะรีบไปไหนอะ
ไม่หนูจะมาเก็บ airdrop มาซัด airdrop
เออ
ก้อนแดงอ่ะของใคร
เอาไปเถอะ
ขอบคุณนะ พี่เอ็กซ์คูรูเซีย
ขอบคุณนะ เรียกชื่อเต็มเหรอ
อุ้ย คุณสามเอ้ยคุณสิบห้าคุณสิบห้า
เอาไปใช้เลยไป
พี่คูรูเซีย
หมวกสามว่ะ
ไหนบอกว่าได้เก็บไหนบอกว่าได้เก็บกล่องแดงอะแล้วมาขโมยกล่องพี่ทำไม
เกาะสามเต็มเกาะสามเต็มพี่เอ็กซ์คูรูเซีย
โอ้ เซ็งเลยวะ
หนูเล่นเองคูณสิบห้าหนูขอลอง
เอาไปเลย
เฮ้ยเฮียซ้ายมือไกลผมมีคนมัก
ขอลองว่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันขับรถมาพี่เอ็กซ์คูรูเซีย
เอามันดิ
เฮ้ยมันขับมันขับมันขับมาล่างบ้าน พี่กินจะไปปะเนี่ย
เก็บของกัน
มันมาแล้วพี่คูรูเซีย
เอาเลย
เฮ้ยซ้าย โอ้โห
เจ็บหมด
แม่งให้แรงวะ
เจ็บทุกตัวเอ้ยรถมาชุบไม่ดีรถมาชุบไม่ดี
เดี๋ยวเลยไปชกไปชกไป
เอารถมาชุบไม่ดี
เออเออขับรถมาช่วยเออ
ชกไปชกโอ๊ย
เอารถมาชุบนี่รถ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 
ขับรถมาช่วย เออขับไปนะเออพี่ขับให้เออไปไปไป
น็อกสามน็อกสาม
น็อกสองน็อกสองไม่ไม่สามน็อกสองน็อก
ขับไปเร็ว
อ๋อสองสอง
สอง ทิมขวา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 ตัวพี่
เออใจเย็นๆใจเย็นๆมาแล้ว
เร็วหน่อยเร็วกว่านี้เออ เร็วกว่านี้ สวยเฮ้ยพี่ลงผิดฝั่งนะ สวยได้เล่นได้เล่นได้เล่น
มันลงไปวิ่งไปเนี่ยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่กิงทำอยู่
พี่ล็อกพี่ล็อก
พี่กิงทำอยู่
สวยพี่สวย
เก็บสองตัวแล้ว
เอา
โอ้ย
เอาไปเอาไฟเอาไฟไม่โดนกูไฟโดนเดือเหรอ
เออ
เฮียกูยิงนั่งเยอะเฮียมันเอามันเอา
แล้วคนถามกูเองแบบ
เอดับเบิลยู มาสวนกูอีกเหรอวะเฮียใจแม่งได้วะไอสัตว์
ปวดหัว ไว้ใจไม่ได้
ตรงนี้กูรอมันขึ้นรถดีกว่า มันเก้ ดับเบิลยู นะพี่ตัวหนึ่งอะ นั่นไงรถซ้ายปะรถซ้ายล่ะสโมกอยู่อะ ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาคืนเอาคืน
มาดิสัตว์
มาดิฮะ
เจโดยิงขาโดนหัว
สะบัดไงสะบัด
ทำไมผมยิง เป้าเห็นยิงขาวไม่เหรอวะ
พี่ของพี่ยิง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 ตรงสะดืออะตรงกลางๆเอ้ยอ้าวนิ่มๆเลยอย่างงี้อื้อหือเกินไปมุ้ย
อ๋อ โอ้ย
รถระเบิดเอารถระเบิดเอารถระเบิดเอารถระเบิด
เชี่ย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 โดนลัดแน่
อื้อหื
สวย
อ
ไปเดียวไปเดียว อุ้ย
ตัวไกลตัวไกลตัวไกลตัวที่สี่ตัวที่สี่
ได้อยู่ได้อยู่เก็บศพหนูเลยเก็บศพหนูเกาะสาม
ได้อยู่ได้อยู่ เออศพผมเซตสามเหมือนกัน
<laughs> มันจะชุบกันเหรอ
ชุบได้ไงอ่ะเอาใครมาชุบอ่ะ
ไอ้ที่คานอยู่นั่นน่ะตอนแรกอ่ะ ตกรถอ่ะมันคานไม่ชุบนี่
ไม่ชุบหรอกใครจะมาชุบมันล้มเยอะแล้วเปล่า
มันซุป
ตีหนึ่งพี่ตีหนึ่ง
ซุปจริงด้วย <laughs>
ใช่เหรอชุบเหรอ นั่นไงยังคาอยู่เลยนั่นไงนั่นไงปลาสมกเออนั่นแหละ
เอ้ยยังอยู่ขวา อย่าอย่าอย่านะซบ
ไม่ใช่ว่าดึงกันอยู่เหรอ
เอ้า
อะเหรอ
เออมันแตกอยู่ไม่ใช่เหรอ เน็ตก็มีพี่กินเน็ตถึงนะเน็ตถึงนะ
อุ้ย เนี่ยถุงมือแดง
ตี้อื่นหรือว่านี้หรือว่า มันวะเอ้ยมันแหละมันแหละเพราะว่ามีคนยิงเอ็มโฟอ่ะ
มัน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 
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้พี่
สวย
น็อกแน่มึงไอสัตว์ดอกเนี้ย ทุเล
เออ ตัวท้ายหรือเปล่า ไอ้ขาวๆทางซ้ายนั่น
อ้าวตาย
อ๋อตายแล้วแต่ตัวท้ายแล้ว
ใครวะ ไม่ไม่ไอ้ขาวๆทางซ้ายนั่นใครเหมือนชุดกิลลี่
ไม่ไม่ไม่อยู่ในแหละมันอยู่ด้านหน้าที่พี่อินนั่นแหละมันปาเนตได้นะไง
ของถนน
ยังไง มันจะต่อยมันจะต่อย
มันต่อยเหรอ
สวยสวยแชมป์เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิ มาดิ
มันต่อยจริงเปล่า
ต่อยจริง
ต่อยจริงหรือเปล่า เออเอาดิเอาดิ
ต่อยต่อยต่อยปั๊มยาอยู่
ยาก่อนเดี๋ยวมันชักปืนยิง
โอ เคโอเค โอเคโอเค
ทิ้งเกาะพี่เปิดไมค์ดิผมเปิดไมค์ให้นั่น
ไปก่อนไปก่อน
อ้าว ฮัลโหล ทิ้งปืนทิ้งหมวกทิ้งเกาะ ทิ้งปืนทิ้งหมวก
นะ
มันได้ยินเหรอ
ทิ้งเกาะ อ้าวฮัลโหลทิ้งปืนทิ้งหมวกทิ้งเกาะทิ้งปืนทิ้งหมวก
คนตายพูดได้ยินเหรอพี่
ไม่ได้มันไม่ได้ยินไม่ใช่เหรอ
ทิ้งเกาะฮัลโหล
แล้วไมค์พี่บีไมค์กล้องด้วย
เออมันได้ยินดิแรงอ่ะได้ยิน
พี่พี่ใช้ไมค์ของกล้องอ่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไมค์พี่เป็นหนึ่งกล้องอ่ะมันไม่ใช่เป็น
ถอดดิถอดของดิถอดของดิ
ไอพี่พี่ต้องไปปิดในนี่
มัน
ถอด
เออ
เมา
ของเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยิงแม่งเลย
เออ
ตอนแรกผมก็เป็น
ยิงมาเลย
เฮ้ยใจเย็น
หมวก
เลือด
ต่อย
เกาะหมวก
เราไม่เต็มเลือดเรา
ต่อย
เกาะหมวก
เฮ้ย
ไม่เต็ม
เกาะ
โมกอโมกอเฮ้ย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 
หมวกเกาะด้วยดิหมวกเกาะด้วยดิ
พอดิ
เฮ้ยมันโกงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมวกเกาะด้วย
ให้พี่ไปดูเดี๋ยวมันถอดหรือยัง ถอดแล้ว
หมวกมันยังใส่อยู่เลย
เกาะสามป่ะน่ะเกาะสาม
<laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ต้องหยิบสนับมาใส่แล้วอ่ะเกาะมันแข็งแล้วเว้ย
โหแต่แพ้นะดูทรงแล้วมันแพ้นะยังไงก็แพ้
ไอ้เหี้ยเกาะมันแข็งแล้วไอ้เอาดิเอาดิเอาดิหมัดพี่รัวว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ ยว้าว
โอ้ชาร์เปอร์จีจีว่ะ
เอาไปหนึ่งคลิปไฮไลท์ สุดยอด